มีความตระหนี่เนี่ย สิ่งที่ตามมาคือการหวงกั้น ผู้เจ้าเล่าอาการจิตของมนุษย์ ละเอียดลงไปอีก เมื่อกี้ปฏิจจสุบาทเนี่ยเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาใช่ไหม จากตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานนี่เป็นหลักๆซอยย่อลงไปอีกจากตัณหาไปอุปทานผู้เจ้าบอกอาการจิตมนุษย์อีกเก้าอาการ เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหามีการได้ ปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจ สยบมัวเมา จับอกจับใจ แล้วจะเกิดตระหนี่ แล้วจะเกิดการหวงกั้น และจะมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่ง การทะเลาะวิวาทการใช้อาวุธมีคมไม่มีคม บาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น